ช่วงติวรักเต็มร้อย
คุณผู้ชมครับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพทางเพศแล้วละเลยไม่ได้เลยวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากกูรูรักประจำรายการของเราคุณหมอวัชระพุ่มประดิษฐ์นะครับท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อนั่นเองมาอยู่กับเราแล้วคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาถึงก็มีคำถามมารอสอบถามคุณหมอวัชระอยู่เลยนะคะ ส่งมาทาง Facebook ค่ะ เป็นคำถามจากคุณผู้หญิงนะคะ ถามมาว่าถ้าฝ่ายชายติดเชื้อ เอช ไอ วี แต่ว่าเขายังรับยาต้านอยู่นะคะ ฝ่ายหญิงจะมีโอกาสติดเชื้อไหม อีกอย่างฝ่ายชายไม่ใช้ถุงยางอนามัยด้วยค่ะ
คือสมมุติว่าถ้าเขาไม่กินยาต้านไวรัสอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอกาสติดเชื้อมันก็จะค่อนข้างสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าฝ่ายชายนั้นเขากินยาต้านไวรัสจนกระทั่งไวรัสนั้นต่ำกว่า ยี่สิบ ก็คือตรวจไม่เจอแล้วในกระแส
ครับ
ค่ะ
เลือดนะครับ โอกาสที่จะไปติดผู้หญิงเนี่ยมันลดลงเยอะมากเลย อันนี้เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพนะครับอันนี้ก็ต้อง
ครับ
อืม
ตอบก่อนว่าจริงๆครับว่าการกินยาต้านไวรัสนั้นมันก็ลดโอกาสในการติดเชื้อลงไปได้เยอะมากนะครับ แต่ทั้งนี้ก็คือไม่เป็นศูนย์
อืม
เราก็ยังแนะนำนะครับว่าครับเราก็ควรจะต้องสวมถุงยางอนามัย
ครับ
ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าอีกทางหนึ่งก็คือป้องกันไม่ให้ติดเชื้อแน่ๆนะครับ
อืม
อืม
มันมีวิธีอื่นไหมครับมีคนบอกว่าแล้วถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยยังไม่ติด กินยาต้านเข้าไปด้วยเลย
อืมอันนี้เป็นคำถามที่ทันสมัยอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นประเด็นถกเถียงกันทั่วโลกเลยนะครับ ตอนนี้มันมีวิธีใหม่อย่างที่น้องภูมิบอกนะครับ ก็คือว่าคนที่ไม่ติดที่เป็นคู่นอนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็กินยาแต่สูตรไม่เหมือนกันนะคุณภูมินะครับ
อ๋อคนละสูตรเหรอ
อ่าคนละสูตรกันก็คือคนที่ไม่ติดกินยาเพื่อป้องกันเนี่ยจะกินน้อยกว่ากินวัน
อืม
อืม
ละเม็ดไปทุกๆวันนะครับ
ครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะติดเชื้อก็ยิ่งต่ำลงไปอีกนะครับจริงๆต่ำมากเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าก็ไม่เป็นศูนย์อยู่ดีนะครับ ก็คือว่ามันมีปัจจัยที่เราควบคุมยังไม่ได้บางเรื่องเนาะ อย่างเช่น เกิดคุณโน้ตลืมกินยาป้องกัน
ค่ะ อืม
อ่าไปบางวัน
อืม
เกิดคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยกินยาไม่สม่ำเสมอขึ้นมา
อืม
แล้วเชื้อขึ้นมาตอนไหนเราก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ชัวร์ที่สุดที่เราเห็นเลยกับตาเราว่าป้องกันเราได้แน่ๆคืออะไรครับ
ชัวร์แน่ๆก็ถุงยางอนามัย
ถุงยางอนามัย
ในกรณีของคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันแล้วก็สามีเป็นเป็น เอช ไอ วี เนี่ยนะครับเขาเลือกที่จะไม่ใส่ถุงยางอนามัยเนี่ย
ครับ
อืม
คุณหมอแนะนำว่าเขาควรจะต้องไปตรวจเช็คเลือดของเขาตรวจเช็คเขาเรียกว่าตัวโรคเนี่ยบ่อยขนาดไหนครับ
สมมุติเราตัดสินใจอยู่กันแบบนั้นแล้วนะครับ
ครับ
จริงๆจะใส่ถุงหรือไม่ใส่ถุงเราก็ควรจะต้องมีการตรวจเลือดอยู่
ค่ะ
สม่ำเสมอนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้สำคัญมากนะครับ อย่างที่คุณโน้ตคุณภูมิบอกนะครับ ว่าให้เช็คเป็นประจำรู้แต่เนิ่นๆรักษาดีกว่ามากนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า ผ่านคำถามหนักอกหนักใจของคู่รักคำถามแรกกันไปแล้วนะคะ มาถึงอีกหนึ่งคำถามค่ะ คุณหมอวัชระ บอกว่าหนูอายุ สิบเก้า ปีค่ะ คบกับแฟนมา สอง ปีแล้วมีลูกด้วยกัน หนึ่ง คน เพิ่งผ่าคลอดน้องไปเมื่อต้นปีนะคะ พอหมอบอกว่ามดลูกเข้าอู่แล้วสามารถมีอะไรกับแฟนได้ เราก็มีอะไรกันค่ะ หลังจากนั้น หนึ่ง อาทิตย์หนูมีอาการผิดปกติที่อวัยวะเพศนะคะ ก็คือตอนปัสสาวะรู้สึกแสบ แล้วก็มีตุ่มขึ้นที่อวัยวะเพศด้วยค่ะ
อืม
พอจับจับลูบๆนะคะ รู้สึกเจ็บตรงตุ่มนั้น แล้วก็ตุ่มมีลักษณะแบบพองๆใสๆ อาการแบบนี้เป็นโรคติดต่อหรือเปล่าคะ รักษาหายไหมคะ
อืม
อันนี้ฟังดูก็คล้ายเริมนะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นแพ้ยานะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นการเสียดสีนะครับ ตอนที่เกิดการผ่าตัดขึ้นมา แล้วก็เกิดเป็นรอยโรคขึ้นมา
อืม
จริงๆ ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยต้องมาดู
อืม
ค่ะ
นะครับ ดูรอยโรคด้วยว่า เอ๊ะ รอยโรคแบบนี้มันเหมือนเริมจริงหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยดูด้วยตาเราพอจะบอกได้ว่าอันนี้น่าจะเป็นเริมนะครับ
ค่ะ
แต่ก็มีเหมือนกันคุณภูมิ
อืม
ซึ่งพอเราดูตุ่มแล้วเนี่ย ไม่ชัดอะ
อืม
อืม
บางทีมันดูอาจจะไม่ใช่เริมก็ได้ วิธีพิสูจน์ก็คือต้องเอาน้ำ
ครับ
ในตุ่มนั้นไปตรวจเชื้อเริมเลยนะ
ค่ะ
อืมครับ
ครับไม่ใช่ตรวจเลือดนะ อันนี้จะมีคนสับสนเยอะว่าสมมติเห็นตุ่มแล้วเอาเช็คให้รู้ว่าเป็นเริมหรือไม่เป็นเริมเช็คเลือดได้ไหมเช็คเลือดไม่ได้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นเริมต้องเช็คน้ำที่ตุ่มเลย
ครับ
ตอนที่ตุ่ม
อืม
แล้วดูว่าเริมไม่เริม
ขึ้น
จริงๆ ถ้าคุณแม่เนี่ยเป็นเริมอย่างที่เราสงสัยกันเนี่ยนะครับ ยังไม่ฟันธงเนาะก็การรักษาก็คือกินยานะครับกิน
ค่ะ
ครับ
ยารักษาเริมเนี่ยนะครับ
อืม
ได้เลยนะครับ แล้วก็มันก็สามารถที่จะรักษาไอ้ตรงเชื้อเริมนี้อย่างมีประสิทธิภาพเลย ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดฉีดยานะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นขึ้นมาเราก็ล้างมือล้างไม้ให้ดีๆนะครับกินยารักษาซะแล้วก็ยังสามารถให้นมลูกได้นะ
ไม่ต้องห่วง ครับ
ค่ะ
ครับ แต่ทีนี้ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยนะครับพอดีมันมีคำถามที่เหมือนกับหินอยู่เบื้องหลังนิดหน่อยเหมือนกันนะว่าเออ พอมีเพศสัมพันธ์กับแฟนหลังจากคลอดแล้วเนี่ยเป็นเริมขึ้นมา ไม่รู้เป็นเริม รับมาตอนอันใหม่หรือว่าเป็นเริมเก่าอันนี้นะครับ
ครับ มีอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการการการเป็นเริมหลังจากมีเพศสัมพันธ์กับแฟนหลังคลอดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอ่อเป็นเชื้อใหม่ ซึ่งแฟนเอามาให้เร็วๆนี้อะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นเชื้อเก่าที่เราอาจจะเป็นอยู่แล้วก็ได้ เราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วอาจจะมีเริมแล้วก็ได้โดยไม่รู้นะครับ
ครับ
แล้วก็พอมีความเครียดตอนที่ต้องไปผ่าตัดหลังคลอดเริมก็เลยกำเริบออกมาตอนนั้นนั่นเองนะครับ
กำเริบขึ้นมา
ถ้าอยากจะรู้จริงๆ อันนี้ก็กลับมาเป็นประเด็นว่าสมมติหมออยากรู้ว่าหมอเคยเป็นเริมหรือเปล่าตอนนี้หมอไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หมอต้องไปเช็คเลือด
อืม
อ่าเลือดจะบอกว่าอ๋อหมอเคยเป็นมาแล้วในอดีต
อ๋อ อ๋อ ผลเลือดบอกได้
อ่าเคยเป็นมาแล้วใช่ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะช่วยตัดสินว่าเราเคยเป็นเริมมาก่อนไม่ได้เป็นอันใหม่ขึ้นมานะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
คำถามสุดท้ายนะครับส่งมาทางเฟซผมอายุ ยี่สิบแปด ปีครับมีแฟนอยู่สองคน
อื
คนหนึ่งเนี่ยอยู่จังหวัดเดียวกันอีกคนหนึ่งอยู่กรุงเทพครับผมมีอะไรกับแฟนที่อยู่จังหวัดเดียวกันแบบไม่สวมถุงยางครับ
ม
วงเล็บแฟนผมไม่มั่วแน่นอนมั่นใจ
ค่ะ
อืม
ส่วนคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยเจอกันประมาณ สอง เดือนครั้ง แต่ว่าเราแอบคุยกันทุกคืนนะครับ คุยกันทุกวันเลย
อื้อฮือ อื้อฮือ
เวลาไปกรุงเทพเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีอะไรกันแบบไม่ป้องกันครับ
อืม
วงเล็บแฟนผมคนนี้ก็ไม่มั่วแน่นอน
โอ้ สองเดือนเจ
ครับผม
<laughs>
อกันครั้งหนึ่ง
อ่า
เป็นคนมั่นใจนะครับ
ครับผม เป็นคนมั่นใจนะครับผม
<laughs>
แฟนผมไม่เที่ยวนะครับ เป็นคนเรียบร้อย ผมเองก็ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่และมีเซ็กส์กับสองคนนี้เท่านั้นครับ
อืม
อืม
ผมอยากจะรู้ว่าผมมีโอกาสติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเปล่าครับคุณหมอ
ค่ะ
ถ้าเรื่องมันเป็นแบบที่ตั้งคำถามก็คือควบคุมได้หมดเลยนะครับ ก็คือว่าแฟนทั้งสองคนก็มีอะไรกับผมคนเดียวเลยไม่ได้มีกับคนอื่นเลยอ่าผมเองก็ไม่ได้มีกับใครนอกเหนือสองคนนี้นะครับ
รักเดียวใจเดียวตลอด ครับ
แล้วสามคนเนี่ยไม่รู้เช็คเลือดกันหรือเปล่าเนาะ
ครับ
อ่าแต่ดูเหมือนอาจจะยังไม่ได้เช็คอ่ะสมมุติว่าถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้แบบนี้จริงๆในโลก
อืม
อืม
อุดมคติเนี่ยนะครับก็คือไม่ติดหรอกคุณโน้ตแต่ในโลกแห่งความเป็นจริง
ครับ อืม <laughs> มันช่างโหดร้ายครับผม
ค่ะเป็นยังไงคะจริง ๆ ที่คุณหมอเจอ
คือเราเจอแบบนี้มาแล้วนะครับ ที่คิดว่ามั่นใจว่าไม่เป็นนั้นนะครับแล้วก็อาจจะอาจจะไป
อืม
ครับ
เสี่ยงกับโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์บางอันก็เป็นได้ เพราะว่าแฟนผู้หญิงสองคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่าคุณมีสองคน
ใช่
ค่ะ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับอาจจะเหมือนเขาก็ได้อยู่ในสถานการณ์เดียวกันก็คือ
อืม
ก็มั่นใจเหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมครับว่าเออเอออีกฝ่ายหนึ่งมีมากกว่านั้นหรือไม่อันนี้
ค่ะ
ครับ
อา
เราตอบไม่ได้นะครับเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยอืมถ้าเอาชัวร์ๆแบบว่าปลอดภัยสูงสุดแบบที่เราอยากให้คุณปลอดภัยเนี่ยก็คือจะต้องเช็คเลือด
ครับ
ใช่ไหมครับทั้งสามคน สมมุติเราเช็คเลือดวันนี้สามคนเนี่ยเป็นลบ
ลบหมดเลย
ค่ะ
อ่า
ไม่มีใครเป็นโรคเอดส์ไม่มีใครเอสครับ
เดือนหน้าล่ะการันตีได้ไหม
ครับ
เกิดสมมุติแอปมันหาง่ายเนาะใช่ไหมเราเกิดปุ๊บเดียวเดี๋ยวก็แป๊บเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราอาจจะไปรับเชื้อมาหลังเจาะเลือดแล้วก็ได้คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรมากมายมีเพศสัมพันธ์ตามปกติเขาก็แนะนำว่าทุกปีอย่างน้อยนะ
อ้อ ค่ะ อืม
ครับ
อืม
มีการเจาะเลือดยกเว้นว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นครั้งๆใช่ไหมครับแต่ว่าการเจาะมันก็เป็นการแค่บอกว่าเป็นไม่เป็นใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ครับไอ้สิ่งที่ชัวร์มากกว่านะครับก็คือการป้องกันตัวเองโดยการสวมถุงยางอนามัยเขามีการคาดคะเนกันของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคาด
ค่ะ
อืม
การณ์กันว่าในระยะ ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
กลุ่มที่เสี่ยงต่อการเป็น เอช ไอ วี เนี่ยมีกลุ่มอะไรบ้างที่เราทราบกันดีแน่นอนกลุ่มผู้ใช้ยาเสพติด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กลุ่มชายรักชาย
อืม
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งนะที่สถานการณ์มันอาจจะพอใช้ประยุกต์กับกรณีนี้ได้คือกลุ่มแม่บ้าน
โอ
อ๋อเหรอ
ที่แต่งงานเป็นตัวเป็นตนกับ
้ ค่ะ
อ๋อ
สามีอยู่ที่บ้านเฉยๆ
ค่ะ
เราใส่คอนดอมไหมล่ะ
อืม
อืม
ถูกไหมเป็นแม่บ้านเนี่ยแต่งงานกันมากับแฟนเนี่ย
ค่ะ
ก็รักเชื่อใจแฟน
ถูกทำนองคลองธรรมมีลูกด้วยกัน
อืม
นอนรอรับอยู่ที่บ้านเลยนะกลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังเป็นความเสี่ยงอยู่ได้
ค่ะ
อืม
เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าอยู่ในโหมดว่าไม่น่าจะเสี่ยง
ถูกต้องเขาก็เชื่อใจสามีร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับที่คุณผู้หญิงสองคนนี้เชื่อใจคุณ
อืม <laughs>
เราไม่ได้พยายามสร้างความระแวง
โอ้โห ค่ะ
แล้วก็
เราแค่อยากให้คุณรักษาตัว
ครับ
อ่า
รอดเป็นยอดดีใช่ไหมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าทุกคนก็ต้องรักตัวเองด้วยนะคะ
ถูกต้อง พูดเพราะเป็นห่วง
ป้องกันแล้วก็หมั่นตรวจเสมอด้วย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับกูรูรักของเรานายแพทย์วัชระพุ่มประดิษฐ์คุณหมอขอบคุณมากนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรหญิงสวยๆ จาก Init Bangkok ค่ะ รองเท้าจากมาดามฟลามิงโก เครื่องประดับ Tom Dick and Harry ค่ะ
เจอกันใหม่เนาะที่เดิมเวลาเดิมครับพฤหัสบดีหน้าเที่ยงคืน ยี่สิบนาทีนะครับทางช่อง สาม และช่อง สามสิบสาม
คืนนี้ลาไปแล้วนะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเราอะทำใจให้มันสบายสดใสก่อน การให้กำลังใจตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดเลย คือเราเราให้กำลังใจคนอื่นได้ให้อภัยคนอื่นได้เพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจตัวเองได้ด้วย ให้อภัยตัวเองได้ด้วย แล้วเราก็จะสบายแล้วอยู่บนโลกด้วยความแบบสนุกสนานสวยงาม แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย
รักคืออะไร